ครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับก็ เป็นวันหนึ่งนะครับที่ฝนตกอยู่ที่จังหวัดลำพูนนะครับแล้วก็เป็นวันที่ทางวัดสันป่ายางหลวงจะเตรียมงานเพื่อที่จะเททองสร้างพระพุทธรูปทองคำเป็นพระพุทธรูปในนามว่าพระพุทธอิติปิโสภควานะครับพุทโธอิติปิโสภควาซึ่งวันที่สิบสามเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีนะครับ ก็ท่านใดอยากจะไปร่วมทำบุญนะครับก็เชิญได้ที่ลานธรรมหลวงพ่อทันใจถนนที่ผมยืนอยู่นี่แหละครับ ถ้าใกล้ๆกับร้านขายของของป้านวลส้มตำนี่แหละครับเป็นลานธรรมหลวงพ่อทันใจนะครับชาวลำพูนก็จะไปกราบไหว้สักการะบูชา ขอพรนะครับแล้วก็วันนี้ตอนเย็นก็มีการเจริญพระพุทธมนต์ด้วยนะครับท่านใดอยากจะทำบุญทำกุศลก็เชิญได้นะครับถนนที่ไปนี่แหละครับที่ท่านเห็นอยู่ ครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ช่วยบอกกันต่อๆไปครับบุญกุศลพรุ่งนี้ผมก็จะไปร่วมทำ อยู่นะครับขอบคุณครับ ถนนเส้นนี้แหละครับ ปิดไม่ได้เลย ปิดยังไงเลยนี้